พื้นที่เดิมตรงนี้นะครับเคยเป็นห้องสวัสดิการของโรงเรียนบางสะพาน แต่เนื่องด้วยจากห้องน้ำเดิมนะครับอยู่ทางด้านหลังโรงเรียน ทางโรงเรียนจึงได้ตัดสินใจสร้างห้องน้ำใหม่ เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองได้ใช้สะดวกมากขึ้น บริษัทรุ่งโรจนวงศ์คอนสตรัคชั่นได้รับมอบหมายให้ออกแบบและก่อสร้างห้องน้ำใหม่ โดยเริ่มจากการสำรวจพื้นที่และรื้อถอนห้องเดิม แต่ความท้าทายของงานนี้นะครับเราไม่สามารถทราบได้ชัดได้ว่าท่อเก่านะครับวางระบบไว้ตรงไหนอย่างไรบ้าง เราจึงเลือกแก้ปัญหาด้วยการวางระบบท่อใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และรองรับการใช้งานในระยะยาว จากนั้นนะครับจึงเริ่มงานก่อสร้างนะครับและใช้เวลาดำเนินการทั้งหมดนะครับไม่เกิน สอง เดือน และเมื่อโครงสร้างเสร็จสมบูรณ์นะครับก็เข้าสู่กระบวนการตกแต่งนะครับพร้อมงานทาสีติดตั้งระบบไฟฟ้าและฝ้าเพดานนะครับทางรองผู้อำนวยการของโรงเรียนนะครับได้เลือกลายกระเบื้องใหม่นะครับที่ให้เหมาะกับการใช้งานและภายในนะครับประกอบด้วยห้องน้ำชาย ห้า ห้องพร้อมกับโถปัสสาวะและห้องน้ำหญิง ห้า ห้องนะครับสุขภัณฑ์ทั้งหมดที่เราเลือกใช้นะครับเป็นของคอตโต้ที่ได้มาตรฐานแข็งแรงทนทาน และงานก็เสร็จสมบูรณ์นะครับพร้อมส่งมอบรุ่งโรจนวงศ์คอนสตรัคชั่นนะครับขอขอบคุณโรงเรียนบางสะพานที่ไว้วางใจให้เราดูแลโครงการนี้นะครับและพร้อมสร้างสรรค์งานก่อสร้างคุณภาพที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการรุ่งโรจนวงศ์คอนสตรัคชั่นสร้างสรรค์คุณภาพ มาตรฐานที่คุณวางใจ